ช่วงนี้ไปดูอีกเรื่องนึงดีกว่าค่ะ เพราะว่าถ้าใครได้ติดตามหน้าเพจหรือหน้า Facebook ต่างๆ
อืม
ก็จะเป็นเรื่องของราคาทองที่มาแรงมากๆในช่วงนี้นะคะ
ครับ
เพราะว่าทองมีการปรับขึ้นมาอย่างต่อเนื่องค่ะทำให้ร้านทองเมืองเบตงนั้นซบเซาก่อนที่จะช่วงเข้าช่วงของเทศกาลตรุษจีนนะคะ เขาบอกว่าต่างไปจากปีที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้กำลังซื้อของคนเริ่มที่จะลดลงค่ะ บรรยากาศที่ห้างทองจินดานะคะ อยู่ในพื้นที่ของอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเขาบอกว่าค่อนข้างที่จะเงียบเหงา ยอดขายลดลงไปกว่า 50% เนื่องจากผลกระทบทางเศรษฐกิจนะคะ พืชผลราคาตกต่ำแล้วก็บวกกับภัยธรรมชาติด้วยทำให้ประชาชนนั้นชะลอการจับจ่ายค่ะ ทางด้านนางจินดาหอวงศกุลเป็นเจ้าของร้านก็บอกนะคะว่าราคาทองผันผวนแล้วก็ปรับขึ้นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดอยู่ที่บาทละ 74,750 บาท ส่งผลทำให้ลูกค้านำทองมาขายหรือว่ามาจำนำมากกว่าการซื้อ แม้จะใกล้สู่ช่วงของเทศกาลตรุษจีนนะคะ ปกติก็จะคึกคักเป็นพิเศษ แต่ในปีนี้บรรยากาศค่อนข้างที่จะซบเซา อีกทั้งพฤติกรรมของผู้บริโภคก็เปลี่ยนไปด้วย หันไปซื้อทองคำแท่งแทนทองคำรูปพรรณทำให้ร้านได้กำไรลดลงค่ะ ทางร้านจึงมีการพยายามที่จะปรับตัวด้วยการนำทองรูปพรรณนะคะ มาดีไซน์ใหม่ให้ทันสมัย เพื่อเป็นการกระตุ้น ความตัดสินใจของลูกค้านะคะ ให้มาซื้อในช่วงของเทศกาลตรุษจีนนี้ค่ะ